กล้องโทรทัศน์วิทยุแบบ วีกอส นะแห่งที่ 2 ในไทยนะครับได้ติดตั้งที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะหรือนาริตนะครับได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และหอดูดาวแห่งชาติเซี่ยงไฮ้ได้ดำเนินการสร้างกล้องโทรทัศน์วิทยุวลัยลักษณ์ 13 เมตรไม่เป็นกล้องโทรทัศน์วิทยุแบบ วีกอส นะครับ VLBI Global Observing System Telescope นะแห่งที่ 2 ของไทยนะณศูนย์สมาร์ทฟาร์มมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยล่าสุดนะเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2568 นะได้ติดตั้งนะครับตัวจานสะท้อนสัญญาณขนาด 13 เมตรสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ความคืบหน้าของโครงการเนี่ยเกิน 80% เข้าไปแล้วนะครับเตรียมเข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งระบบควบคุมและอุปกรณ์รับสัญญาณต่อไปและคาดว่าจะเปิดใช้งานจริงได้นะในปีหน้า 2569 นะฮะโดยโครงการนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างนาริตแล้วก็หอดูดาวเซี่ยงไฮ้ตั้งแต่ปี 2560 แล้วนะครับเพื่อสร้างกล้องโทรทัศน์สำหรับศึกษาด้านภูมิมาตรศาสตร์หรือ Geodesy นะที่เกี่ยวข้องกับการวัดรูปทรงของโลกตำแหน่งในอวกาศสนามแรงโน้มถ่วงและการเปลี่ยนแปลงของโลกเมื่อเวลาผ่านไปโดยกล้องโทรทัศน์แห่งแรกของไทยเนาะสร้างเสร็จแล้วก็เปิดใช้งานไปแล้วนะครับที่เชียงใหม่เนาะในเดือนพฤษภาคม 2568 นะส่วนตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับเป็นกล้องวลัยลักษณ์ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็ถือว่ามีทำเลที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าอยู่บนแผ่นเปลือกโลกซุนด้านะครับในขณะที่กล้องที่เชียงใหม่เนี่ยจะอยู่บนแผ่นยูเรเซียนะครับหากมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกเนี่ยก็จะทำให้กล้อง2ตัวนี้มีค่าความคลาดเคลื่อนที่แตกต่างกันทำให้เราสามารถตรวจวัดนะความเปลี่ยนแปลงของพื้นผิวโลกได้นะครับอย่างชัดเจนและนอกจากนั้นแล้วนะครับเมื่อเปิดใช้งานแล้วนะทั้ง2กล้องเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะของเครือข่าย VLBI นะครับระดับนานาชาติที่จะเชื่อมโยงนะระบบเครือข่ายกล้องต่างๆเนี่ยกล้องแบบนี้ที่อยู่ตั้งอยู่ทั่วโลกนะครับทั้งในจีนแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยเพื่อที่จะเชื่อมโยงข้อมูลเครือข่ายการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกกัน